สวัสดีทักทายทุกคนนะจ้า เมนูบ้านๆมื้อนี้แอนขอนำเสนอแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวจ้า หอมหอมนัวนัวจ้า เดี๋ยวจะพาไปเมืองวัตถุดิบกันเด้อจ้ากะสิมีหนังงัวที่เขาเจ้าต้มเปื่อยแล้วค่ะ แอนซื้อมาจ้าผักขี้เหล็กที่ต้มจืดแล้ว และอันนี้ก็เป็นบักพริกกับหอมแดงที่แอนตำร่วมกันแล้วจ้ากะสิมีใบแมงลักหรือว่าผักอีตู้แล้วก็สิมีเพิ่มเติมก็คือต้นหอมค่ะ ผู้ใดอยากใส่ผักชีลาวก็ใส่ได้เด้อค่ะ หอมแซ่บไปอีกแบบค่ะ แล้วก็มีตะไคร้อยู่สองต้นค่ะ มาลงมือทำกันเลยจ้า เทน้ำใบยะนางลงไปตามด้วยตะไคร้สองหัวค่ะ เทพริกกับหอมแดงที่ตำแล้วลงไปค่ะ ตามด้วยหนังงัวจ้า และกะที่ขาดบ่ได้ก็คือผักขี้เหล็กนี่ละจ้า เทลงไปเลย คนคนคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผักขี้เหล็กถ้าผู้ใดมักกินขมก็ต้มจักสองน้ำค่ะ ถ้ามักจืดๆคือแอนก็ต้มไปจักสี่น้ำไปเลย แทบสิบ่แม่นผักขี้เหล็กแล้วค่ะ ต้มจืดคักหลาย แต่ก็มักเด้อจ้าบ่แม่นว่าบ่มัก คนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็รอน้ำเดือดค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิปรุงรสเลยค่ะ มื้อนี้แอนสิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสองทัพพีค่ะ น้ำปลาร้าที่แอนใส่ก็เป็นน้ำปลาร้าที่เขาปรุงรสมาแล้วค่ะ ต้มสุกเรียบร้อยซิดน้ำปลาลงไปจักห้าเหยาะผงชูรสบ่ได้ใส่เพิ่มเด้อค่ะ เพราะว่าในน้ำปลาร้าเขาเจ้าใส่มาหลายแล้วจ้า ได้รสชาติที่พอใจแล้วเฮาก็สิเติมต้นหอมลงไปค่ะ คนจักหน่อยให้ต้นหอมมันสลดลงนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ค่อยสิใส่ผักอีตูลงไปค่ะ นางเอกของเฮาหอมหอมค่ะ ผักอีตูนี่ขาดบ่ได้เลยเด้อจ้า คนผักอีตูลงไปล่อผักอีตูสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวของแอน วิธีทำง่ายคักบ่ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินลองเฮ็ดตามคลิปนี้มึงเด้อค่ะ ง่ายๆจ้า อาหารอีสานบ่มีหยังซับซ้อนง่ายๆจ้า ผักขี้เหล็กมีประโยชน์เด้อค่ะ ช่วยในการขับถ่ายของเฮาได้ วิตามินแร่ธาตุกระเพียบเลยจ้า ไปลองอ่านเมืองได้สรรพคุณของใบขี้เหล็ก เทิงแซ่บเทิงมีประโยชน์เนาะจ้า เช่นเคยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักเมนูบ้านๆแบบนี้แอนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้แอนเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า เมนูบ้านๆคลิปหน้าสิเป็นเมนูอีหยังฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้แอนขอลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะผ่านการสร้างรายได้กันทุกคนเด้อจ้า แอนขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ